และนั่นแหละเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะจำไปเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะจำไปตลอดชีวิตว่าเราไม่ควรจะไปใส่ความคิดของเรา หรือใส่ความคาดหวังของเราที่อยากให้เขาเป็น มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์แบบนั้น ถ้าเราย้อนเวลาไปได้ แต่โชคดีที่เราผ่านไปได้ ไม่ว่าเขาจะไม่พยายาม ไม่ว่าเขาจะ กลัวคู่แข่งขันมากน้อยแค่ไหน ปัญหาไม่ใช่ตัวเขาปัญหาคืออยู่ที่สิ่งแวดล้อมก็คือพ่อแม่ โค้ชครูสโมสรแค่นี้พอครับ
จำไว้
เด็กต้องการความเข้าใจมากกว่าความคาดหวัง แต่เขาไม่สามารถจะปลดล็อกไปได้ด้วยคำพูดของเราแน่นอน ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เราได้พูดออกไป มันเป็นการระบายความรู้สึกของพ่อของแม่ แต่มันไม่ได้เป็นการ เกาที่ถูกจุดบอกวิธีการหรือทางออกที่ทำให้เขาเติบโตขึ้น เขาต้องเป็นด้วยตัวของเขาเอง เขาต้องพยายามด้วยตัวของเขาเอง หน้าที่เรามีแค่พยายามให้บรรยากาศ พยายามส่งเสริมสอนแล้วก็บอกเขาทีละเรื่อง ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณได้กดติดตามไว้นะครับ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันครอบครัวนักกีฬา